พี่ฟูครับพี่ฟูอยากกินอะไรสั่งเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมเลี้ยงเอง
โอเค น้องครับสั่งอาหารหน่อย
ได้ค่ะ นี่เป็นเมนูนะคะ
อยากกินอะไรที่มันร้อนๆนะ เอาเป็นเซตชาบูเนื้อแกะออสเตรเลียกัน
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
แล้วเงินที่25,000นี่ยังไม่โอนเข้ามาใช่ไหมพี่
มาละ
เมื่อไหร่วะ พี่ฟูครับโปรเจกต์ที่ผมส่งไปพี่ได้ดูหรือยังครับ พี่จะเซ็นให้ผมเมื่อไหร่ครับ เพราะว่าโปรเจกต์นี้สำคัญกับบริษัทผมมากเลยนะครับ
พี่กำลังดูอยู่นะอยากกินก่อนด้วย
พี่ฟูครับพี่เร่งให้ผมหน่อยได้ไหมครับเพราะว่าโปรเจกต์นี้ สำคัญกับบริษัทผมมากถ้าไม่งั้นบริษัทผมแย่แน่ๆเลยนะครับ
นะกุ้ย เดี๋ยวพี่จะรีบจัดการให้นะ
มีเรื่อง
เออ โอเคโอเคได้ครับ นะตามนั้นนะโอเคโอเค
เดี๋ยวพี่ฟู ดูสิมีอะไรอ่ะ
อ๋อโอเคเส้นผมน่ะ นึกว่าอะไร
น้อง น้อง
จะสั่งอะไรเพิ่มหรือเปล่าคะ
ดูสินี่อะไร นี่อะไร
กุ้ย
ไปเรียกผู้จัดการมาเลยนะ
ได้ค่ะ
ไป
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าไม่ทราบว่ามีอะไรหรือเปล่าคะ
นี่มึงตาบอดเหรอดูสิเส้นผมเนี่ยเห็นไหม
ต้องขอโทษด้วยนะคะคุณลูกค้าเดี๋ยวทางเราจะเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ เชอ ไปบอกให้พ่อครัวจัดการเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่
วางลงเลยนะ เดี๋ยวพวกคุณก็เอาเข้าไปในห้องครัว แล้วก็หยิบเส้นผมออก แล้วก็มาเสิร์ฟให้พวกเราใหม่
ได้ค่ะคุณลูกค้าเชอไปเอาหม้อใหม่มาเปลี่ยนให้ลูกค้า
ได้ค่ะ
เปลี่ยนหม้อใหม่งั้นเหรอ วันนี้ร้านคุณทำให้ผมอารมณ์เสียผมไม่มีอารมณ์กินต่อละ
ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะคุณลูกค้า เอางี้ดีไหมคะเดี๋ยวทางเราจะเพิ่มรายการอาหารให้ลูกค้า2-3 อย่าง
คุณคิดว่าเพิ่มกับข้าวสองสามอย่างแล้วก็มันจะจบง่ายๆอย่างนี้เหรอ ผมจะบอกอะไรให้นะ ถ้าผมถ่ายรูปลงโลกโซเชียลแล้วก็ ร้านคุณเจ๊งแน่
ใจเย็นๆก่อนนะคะคุณลูกค้า แล้วคุณลูกค้าต้องการยังไงเหรอคะ
งั้นเอาอย่างนี้ มื้อนี้คุณต้องให้ผมกินฟรี
ได้ค่ะ วันนี้ถือว่าเป็นความผิดพลาดของร้านเรา ทางร้านเราจะรับผิดชอบเองค่ะ
เดี๋ยว เมื่อกี้ได้ยินว่า คุณจะเพิ่มอาหารอีก2-3 อย่าง คุณรีบไปทำมาเลยนะ
ค่ะ
พี่ฟูรอแป๊บนะ เดี๋ยวมีกับข้าวฟรีเพิ่มอีก2-3อย่าง
ผมอิ่มละ เชิญคุณกินต่อไปเถอะ
เอาพี่ฟูผมเพิ่งสั่งไปนะ กินกันก่อนสิ อย่าเอาเรื่องเส้นผมแค่นี้มาทำให้เสียบรรยากาศสิ
มันไม่ใช่แบบนั้นหรอกกุ้ย ไม่เกี่ยวกับเส้นผมเลย แค่ทำให้ผมเห็นสันดานของคนบางคน ทำให้ผมไม่อยากกินต่อ
พี่ฟูพี่ฟูรอเดี๋ยว เออ ดีเหมือนกัน จะได้ไม่มีใครมาแย่งกูกิน
เท่าแก่ครับ
ครับ
ห้อง V1 เมื่อกี้ราคาจริงเท่าไหร่ครับ
ทั้งหมด 2,516 บาทครับ
โอนเข้าไปให้แล้วนะครับ
อ๋อลูกค้าไม่ต้องครับไม่เป็นไรครับ เรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้เป็นความผิดพลาดของทางร้านเองครับ ผมขอรับผิดชอบเองครับ
เท่าแก่ครับ ลูกค้าติบ้างชมบ้างมันเป็นเรื่องธรรมดา เพื่อนผมนิสัยแบบนี้แหละอย่าไปใส่ใจเลย ธุรกิจทุกอย่างมีต้นทุน ของซื้อของขายจะกินฟรีได้ไงครับ